อีสายนี่วิ่งคนหายกูก็
มองมองมองฉันมองแต่เทเลโฟนเมื่อไรจะจอดคอนเสิร์ตนัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งในเรสเตอร์รองวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ you love me and I love you อย่าบอกว่า want you me listen to me ได้ไหม No want you oh no want you will you marry me โย อ่ะอ่ะออนออนอ่ะอ่ะโย ออนออนอ่ะอ่ะโย ออนออนอ่ะอ่ะโย ออนออน
จบยัง
มองมองมองฉันมองแต่เทเลโฟนเมื่อไรจะจากคอนเฟิร์มนัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งในเรสเตอร์รอง วาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ you love me and I love you อย่าบอกว่า want you me listen to me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me อ่ะอ่ะออนออนอ่ะอ่ะโย ออนออน อ่ะอ่ะโย อ่ะอ่ะออนออนอ่ะอ่ะโย ออนออนเลย แม่ สงสารอ่ะโอ้ยแม่แกครับแม่แก กำลังเฮฮา แม่แกเอาเอาฟังฟัง
ร้องเพราะ
ไอ้เต้ก่อน
เออนั่นแหละเอา
สงสาร
สงสารชีวิตของเรา ชีวิตของเรา
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เฮ้ยเอาคำสั่งดิ
ไปเลยไปตายลงกัน
โอ้มึงก็มารวมกันจบ
เอาคนตกที่หน้าต่าง
หน้าประตูหมดเลย
เอาเอาทำนองสงสารเนื้อร้องฝนตก
วันนี้ฝนตก
ไหลลงที่หน้าต่าง ไปลอง
ไอ้บ้า
พี่ได้แอบมัน พี่ที่ไป
ไหนอ่ะ ไม่รู้
หมดยังหมดแล้ว
ไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เราฟันละเมอ เธอคอยร้อนทุกที ต้องการให้อยากนอนไม่ยอม ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลงลง
พอยัง ตายพอยัง
ชมโดยเธอไม่รู้
กูไม่รู้มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะกูจะออกแล้วนะ ติวปอนเพิ่งมายังมาไม่ครบ
มันแต่โลกดีสดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการไว้ เข้าใจสักคน
ถ้าเยอะแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ย พอแล้วนะเยอะละ